แต่ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับเรามามัดรวมนะครับอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะตั้งทิ้ง ไม่ใช่ คือเนี่ยคน กับน้ำจับเลี้ยงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเกือบ2ปีแล้วนะครับซีรีส์น้ำสมุนไพรของกินทิ้งกินขว้างเนี่ยดำเนินมาถึง8ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมเราทำตัวไหนไปบ้างครับ8ตัวเนี่ยเรามีหลากสีมากเลยนะมีทั้งสีเขียวนะครับจากใบเตยนะครับมีสีเหลืองจากเก๊กฮวยนะครับมีสีแดงนะครับจากตัวกระเจี๊ยบสีส้มจากตัวมะตูมนะครับสีดำจากตัวเฉาก๊วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีตัวสีม่วงจากตัวอัญชันด้วยนะแล้วก็มีตัวที่เราผิดพลาดนะครับเป็นน้ำใบบัวบกตัวหนึ่งนะครับและตัวล่าสุดของเรานะครับก็คือน้ำจับเลี้ยงนะครับสีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ดูครบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมากผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆได้ดูครบกันหรือยังนะครับแต่ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับเรามามัดรวมนะครับซีรีส์น้ำสมุนไพรของกินทิ้งกินขว้างให้เพื่อนๆชมกันครับเผื่อเพื่อนๆยังขาดตัวไหนไปหรือลืมตัวไหนไปบ้างนะครับและอยากจะชมต่อนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าตัวเนี้ยกินทิ้งกินขว้างมีด้วยนะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพร้อมกันเลยครับไปทบทวนความจำกันเลยครับไปเลย เดี๋ยวเราลองตัดแล้วลองไปทำดูดีกว่าเดี๋ยวขั้นต้นเนี่ยเดี๋ยวขอตัดดอกเก๊กฮวยสดเนี่ยเอาไปตากให้มันแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปต้มกันนะครับผม ไปปั่นไปด้วยกันเลยครับ ครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้นะครับคือให้มันแยกชั้นเราจะเอาชั้นที่มันสีเขียวเข้มข้างล่าง น้ำสมุนไพรในบ้านนะครับ วันนี้ครับถึงคิวพระเอกก็คือเป็นตัวอัญชันนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่
รู้ยังว่านี่คืออะไร
อันนี้นะ
ไม่ใช่ ไม่ไหวแล้วจะพอแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาใบบัวบกเนี่ยเข้าไปล้างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปทำน้ำใบบัวบกข้างในบ้านพร้อมกันเลยนะครับ ไปเจอกันในบ้านเลย แล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆเอามาล้างนะครับผม แล้วก็เด็ดเอานะครับ เอาเฉพาะใบอย่างเดียวเลยนะครับผม และอีกส่วนหนึ่งที่ใช้นะครับ ก็คือใบเตยนะครับ ใบเตยเนี่ยก็คือเราใช้2แบบ อันแรกนะครับ เพื่อนๆเอามาพันอย่างนี้นะครับผม พันเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับผม อันนี้เอาไว้ต้มน้ำนะครับ มันจะเป็นหนึ่งในตัวของซีรีส์น้ำสมุนไพรของกินทิ้งกินขว้างนะครับ เราทำไปทั้งหมด 4 ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 5 นะครับ สีที่เราจะทำวันนี้ก็คือ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนำเนี่ยครับผงเฉาก๊วยนะครับประมาณ100กรัมนะครับมาผสมกับน้ำนะครับประมาณ200 ml นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆหาซื้อได้ตามตลาดหรือว่าตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับผม นี่ เนี่ยได้กลิ่นเฉาก๊วยไหมกลิ่นเฉาก๊วยออกเลยนะ
อันนี้คือสีดำนะครับเพื่อนๆก็คือ
สีดำครับ อ๋อลืมบอกไปนิดนึงครับเพื่อนๆตัวมะตูมเนี่ยมันเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นนะครับมันมีคุณสมบัติในการดับกระหายแก้ร้อนในนะครับดับความร้อนในร่างกายนะครับช่วยในการเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยแล้วก็คือช่วยปรับสมดุลที่อยู่ในท้องด้วยนะครับเพื่อนๆก็น้ำสมุนไพรตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับเขาบอกว่าติด1ใน5น้ำสมุนไพรที่คนกินมากที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆวิธีทำไม่ยาก วันนี้เราจะมาทำตัวอะไรนะครับไปน้ำอะไรนะ
น้ำสมุนไพรจีนครับ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
จับ
จับเลี้ยง
ถูกต้องวันนี้เราจะทำตัวจับเลี้ยงกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยแค่นี้เราก็ได้กลิ่นแล้วนะครับ โอ้ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็พักไอตัวดอกเก๊กฮวยอะครับที่เราต้มไว้นะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำตอนอันอื่นต่อ
ไปไหวไหม
เด็กยังทำได้เลย
สู้ไหมไหวไหม
สู้
สู้ไหมเอ้าสู้
เอ้ย
สู้
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง3 2 1ไหวไหมสู้
สู้
ดีๆ
เอา
<laughs> เอาใหม่
ไหวไหม
3 2 1
เอา
สู้
สู้ น้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคขั้นตอนต่อมานะครับน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คือเอามาผสมน้ำแล้วก็คน ให้มันเข้ากันเลยนะครับผมให้วุ้นมันละลายนะครับน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรอน้ำเดือดนะแล้วเพื่อนๆก็เอาวุ้นที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปนะครับผมค่อยใส่ลงไป แต่ว่ามันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งถ้าคืออยากให้มันหอมเนี่ยคือให้เราบี้ มันให้แตกก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ให้เดือดประมาณนี้เลยนะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นคนนะครับให้น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายแล้วเนี่ยเราก็ทำการกรองก็จะเป็นการอันใช้ได้ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับหวานกำลังดีนะครับก็คือเหมาะสำหรับที่จะเอาไปใส่ตัวน้ำแข็งรับประทานนะครับถ้ากลัวว่ามันจะหวานไปนะครับแล้วก็คือไม่ใส่น้ำแข็งเพื่อนๆก็คือลดปริมาณน้ำตาลลงได้นะครับ นี่ครับน้ำตาลประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเพื่อนๆให้กลิ่นมันหอมมากกว่านี้หน่อย ปิดไปก่อนนะครับ15 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆ
ได้ไหม
กลิ่นใบเตยออกแล้วก็สีเพื่อนๆดูนะครับสีออกเขียวเลยนะครับ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
แล้วไงต่อ
เพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เราขอเปลี่ยนเป็น น้ำผักแว่นแก้วแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะไหนๆเราก็ทำออกมาแล้วแล้วเขาก็บอกว่ากินได้
แต่พี่ชิมนะผมไม่ชิมนะ
แล้วเพื่อนๆก็คือเนี่ยคนไว้นะครับประมาณ30 วินาทีนะครับถึง1 นาทีนะครับเนี่ย ไม่ต้องต้มนานนะครับต้มให้มันคลายความเฟื่อนเฉยๆ นี่นะครับเพื่อนๆน่าจะหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ได้กระเจี๊ยบนี่คือแบบ กองพะเนินเลยเนาะ แล้วจากนั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็คือใส่น้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลกรวดนะครับ250 กรัมนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยเสร็จแล้วก็รีบเอาไปเทลงไปในพิมพ์เลยนะครับเพราะว่าไอตัวเฉาก๊วยเนี่ยมันจะเซ็ตตัวเร็วมากเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟแล้วเดี๋ยวไปเทลงพิมพ์เลยไป
สีดำมากเลยนะ เราปิดตี
ไงเห็นไหมแป๊บเดียวเซ็ตตัวแล้ว
ไม่เคยทำมาก่อนนะเพื่อนๆเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เห็นไหมครับเพื่อนๆมันเซ็ตตัวเร็วมากเลยนะ เนี่ยผมยังไม่ทันทำอะไรเลย ดูหน้าของเฉาก๊วยนะครับเผอิญเราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะฟองมันเลยไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ถ้ามีฟองเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องจิ้มฟองนิดนึงแต่เนี่ยมันไม่มีเลยอ่ะเนี่ย
อืม
เห็นไหมมันจะแห้ง และกลิ่นมันก็คือจะหอมขึ้นนะครับเขาถึงบอกว่า
อืม กลิ่นมะตูมออก
ใช่กลิ่นมะตูมมันจะออก
ไปดีๆลูก เออ
กี่นาทีนะ กี่นาที เมื่อกี้บอกกี่นาที
2,000 ชาติ
2,000เลยเท่าไหร่
2 นาที
ไม่ใช่
20 นาทีเอ้ย 30 นาที
ไม่ใช่ โอเค30 นาทีครับเพื่อนๆ
โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะ30 นาที
Few moments later.
15 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ว้าว กลิ่นหอมมากเลยนะครับ คือถ้าสมมุติว่าทาง YouTube เนี่ยมันได้กลิ่นนะ เพื่อนๆก็จะได้กลิ่นของเก๊กฮวยแบบหอมมาเลยแหละ น่ารับประทานมาก เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกรองเอาไอ้ตัวพืชทั้งหมดนะครับที่เราใส่ลงไปเอาออกนะครับ เพื่อเอาน้ำใสๆของมันอย่างเดียว เพื่อนๆครับน้ำอัญชันที่เราทำเนี่ยเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตักใส่เหยือกให้เพื่อนๆดูสีของมันหน่อยเนาะ อันนี้คือเป็นอัญชันธรรมดานะครับ ไม่ใช่อัญชันมะนาวนะ สีจะออกสีฟ้าสีน้ำเงินอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ มาแล้วนะครับเพื่อนๆ น้ำผักแว่นแก้ว เดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆดู เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวน้ำมะตูมนะครับหนึ่งในซีรีส์ของน้ำสมุนไพรของกินทิ้งกินขว้างนะครับกับน้ำจับเลี้ยงนะครับสมุนไพรตัวที่เท่าไหร่ของกินทิ้งกินขว้างก็จำไม่ได้แล้วครับน้ำจับเลี้ยงนี้นะครับมีสรรพคุณนะครับแก้ร้อนในนะครับดับกระหายนะครับแก้ไอละลายเสมหะนะครับช่วยปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะถ้าใครเนี่ยนอนไม่พอนะครับกินจับเลี้ยงเนี่ยจะทำให้สดชื่นขึ้นเลยนะ ผมลองชิมก่อนนะ ทำหน้าประหลับประเหลือกนะ ทำหน้าประหลับประเหลือก เป็นไงมั่ง
เยี่ยม
จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆกับตัวมัดรวมนะครับซีรีส์น้ำสมุนไพรของกินทิ้งกินขว้างนะครับปีนี้นะครับเราก็ยังมีออกมาอีกนะครับแต่จะเป็นตัวไหนนั้นนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆฝากติดตามชมด้วยละกันหรือถ้าเพื่อนๆต้องการให้เราทำตัวน้ำสมุนไพรตัวไหนนะสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะและมีความรู้สึกยังไงมั่งในการทำน้ำสมุนไพรที่ผ่านมานะครับบอกเราด้วยนะว่าเคยไปทำแล้วตัวเนี้ยรสชาติเป็นยังไงหรือว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอร่อยก็คือบอกเราได้เลยนะเราอยากได้รับคอมเมนต์ของเพื่อนๆตลอดเลยนะครับและตัวไหนเนี่ยที่มันน่าสนใจนะเราก็จะมาทำให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแชร์ให้คนอื่นเขารับรู้ด้วยนะว่าของกินทิ้งกินขว้างเนี่ยมีน้ำสมุนไพรเป็นซีรีส์แล้วนะแล้วก็คลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย